หลักแห่งเบญจศีล แนวคิด 1. การงดเว้นจากฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็เพื่อมุ่งปลูกเมตตาจิตต่อสัตว์ทุกจำพวก โดยที่สัตว์ทุกชนิดต่างก็รักชีวิตเช่นเดียวกับมนุษย์ จึงไม่ควรฆ่าหรือทำร้ายต่อกัน และการฆ่านั้นทั้งการฆ่าโดยจงใจหรือไม่จงใจ ทั้งฆ่าเองหรือใช้ให้ฆ่าย่อมมีโทษ ทั้งฝ่ายศาสนาและฝ่ายบ้านเมือง ตามความหนักเบาของวัตถุ เจตนาและประโยคตลอดจนการทำร้ายร่างกายและการทรกรรม ต่อสัตว์ก็มีโทษลดหลั่นกันลงมา 2. การงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยอาการเยี่ยงโจร ก็เพื่อจะให้เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพราะผู้อื่นก็รักทรัพย์สินเช่นเดียวกับเรา จึงไม่ควรประพฤติฝืนความรู้สึกเช่นนี้ ตลอดจนงดเว้นจากพฤติกรรมการโจรกรรม อนุโลมโจรกรรม และฉายาโจรกรรมประเภทต่างๆ เพราะย่อมมีโทษ ทั้งฝ่ายศาสนาและฝ่ายบ้านเมือง และจัดเป็นกรรมตามวัตถุ เจตนาและประโยคลดหลั่นกันลงมาตามระดับความหนักเบา 3. การงดเว้นจากพฤติกรรมการละเมิดคู่ครอง ก็เพื่อมุ่งเน้นไม่ให้เกิดความแตกแยกในครอบครัวและสังคม โดยมุ่งเน้นไม่ให้ประพฤติผิดในทางประเวณี เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง และมีโทษแก่ผู้ประพฤติล่วงละเมิด ทั้งด้านศาสนาและด้านบ้านเมือง บางกรณีและจัดเป็นกรรมตามวัตถุ เจตนาและประโยคลดหลั่นกันลงมาตามระดับความหนักเบา
4. การงดเว้นจากพฤติกรรมการกล่าวเท็จ ก็เพื่อมุ่งเน้นไม่ให้ทำลายประโยชน์ต่อกันในทางวาจา โดยที่ทุกคนย่อมต้องการความจริง การแสดงความเท็จเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดนั้น อาจเป็นได้ทั้งทางวาจาและทางกาย เช่น การเขียนหนังสือเท็จ หรือการสั่นศีรษะปฏิเสธ เป็นต้น และมีการแสดงออกทางพฤติกรรมประเภทต่างๆ จัดเป็นมุสาตรงๆบ้าง อนุโลมมุสา และปฏิสวะบ้าง และย่อมมีโทษแก่ผู้ประพฤติผิดทั้งฝ่ายศาสนา และฝ่ายบ้านเมืองบางกรณี และจัดเป็นกรรมวัตถุ เจตนาและประโยค ลดหลั่นกันลงมาตามระดับความหนักเบา
5. การงดเว้นจากพฤติกรรมการดื่มน้ำเมาและสิ่งเสพติด ก็เพื่อป้องกันการละเมิดข้อห้ามในสิกขาบททั้งสี่ เพราะทำให้เป็นผู้สูญเสียสติสัมปชัญญะ ไร้การควบคุมตนเอง ประเภทของน้ำเมาคือสุรา เมรัย และสิ่งเสพติดอื่นๆทุกชนิด เช่นฝิ่น กัญชา เฮโรอีน มอร์ฟีน โคเคน ยาอี ยาบ้า กาว เป็นต้น ก็มีผลทำให้สูญเสียสติการควบคุมตนเอง ตามลักษณะแต่ละประเภท และจัดเป็นวัตถุที่ต้องห้าม อนุโลมตามสิกขาบทนี้ ตามหลักมหาประเทศ คือ หลักสำหรับอ้างที่สำคัญ4ประการ ได้แก่สิ่งใดที่ไม่ได้ทรงห้ามไว้ว่าไม่ควร แต่เข้ากับสิ่งที่ไม่ควร หรืออกัปปิยะ ขัดต่อสิ่งที่ควร กัปปิยะ สิ่งนั้นไม่ควร ดังนี้เป็นต้น และผู้เสพย่อมมีโทษทางด้านร่างกาย และด้านกฎหมายบ้านเมือง ทางด้านความเป็นกรรมอีกด้วย